หลีตอนเพื่อนกันตลอดไป นี่เธอเคยได้ยินเรื่องเพื่อนกันตลอดไปไหมไม่จ้ะ เขาว่ากันว่าถ้ามีใครเป็นเพื่อนสนิทน่ะ ห้ามทิ้งกันนะไร้สาระ11 ปีผ่านมา เราเป็นเพื่อนกันนะมิ้น จ้า20 ปีผ่านมา เราจบการเป็นเพื่อนเถอะทำไม10 ปีผ่านมา ใครน่ะ กิ้งกิ้ง ขึ้นข้างบนดีกว่า ตึกตึก ใครน่ะ พัง ไปอยู่กับฉันเถอะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะกับผีเกาหลีตอนเพื่อนกันตลอดไปค่ะ คือเราแต่งหนังสือสมุดใหม่นะคะคือเล่มนี้ค่ะ เล่มเล็กนะคะเล็กหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย